พี่ ลองเบิ้ลหน่อย ลองเบิ้ลหน่อย โอเคครับ กระบอก ไฮดรอลิกคู่นะครับ2ตัวเลยโอ้เสียงคือแบบแน่นหนามากเลยนะ แน่นหนาสุดๆลงล็อก เสร็จแล้วครับผมสำหรับเจ้าบัวเขียวนะโอ้โหจะบอกว่า หลายเดือนจริงๆครับกว่าจะผ่านขั้นตอนแต่ละอย่างแต่ละอย่าง จนวันนี้ฮะเสร็จแล้วนะ โหตื่นเต้นมาก รถที่เราเฝ้ารอมา แรมปี งานนี้นี่ไฟเสริมนี่ <laughs> นี่เลยเอางี้เลยนะ โอ้โหพอดีว่าแสงไม่พอครับเสร็จตอนกลางคืน พอดีว่าพรุ่งนี้นะคือผมติดงานบวชเพื่อนนะครับ ติดหลายวันเลยติดไปถึงวันที่12นู่นอะ เลยเราต้องรีบมาก่อน ถ้าเกิดไม่มาก็คืออดคือแห้วเลย ก็เอาทั้งนี้เลยครับนี่แหละฮะเอาจริงๆคืออันนี้ช่างไฟยังไม่ได้มาต่อนะ พอดีว่าช่างไฟมาต่อพรุ่งเช้าผมเลยรอไม่ได้นะเพราะผมต้องเก็บเลยไม่งั้นเดี๋ยวอดอย่างว่าแหละนะ นี่แหละครับนะผมก็บอกเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นรถบรรทุกช้างที่ว่า สวยที่สุดในเมืองไทย นะ น่าจะคันแรกหรือเปล่าเพราะว่า ไม่เคยเห็นคันไหนที่ว่าแต่งเต็มแบบนี้เลยนะ ชุดแต่งนี่อลังการมากแล้วก็เพอนะ อาจจะเป็น UD ชมเควสเตอร์ คันแรกนะครับที่ว่าแต่งเต็มแบบนี้สไตล์ช่างบ้านโป่ง นี่แหละฮะสุดยอดจริงคันนี้ โอ้โห เจ้าบัวเขียวครับ นะ เจ้าบัวเขียวของ พลายบัวบานนะทีมงานบัวบาน FC จากช่อง YouTube Elephant Thailand Channel ก็คันนี้ก็จะเป็น UD นะครับไม่ใช่นิสสันอันนี้คือ UD เขาก็แตกมาจากนิสสันละ UD Quon 390 แรงม้าครับ เดิมทีคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุก10ล้อ 10 ล้อนำเข้าจากนอกนะครับ ก็ เบรกเขานี่ก็จะเป็นดิสเบรกนะ ดิสเบรกทั้งหมด6ล้อนะ6ดุม หน้าหลังแต่ว่าอันนี้ก็จัดการ เพิ่มเสริมคานใหม่อีกหนึ่งคาน ให้เป็น12ล้อนะ จากช่างกุ้งบางแพครับ คานนี้ก็สามารถยกได้ นะครับก็อันนี้จะเป็นเครื่อง GH 11 390 แรงม้า ชนกับเกียร์ Escort ครับ เกียร์ Escort เป็นเกียร์กึ่งออโต้นะเป็นเกียร์ AMT 12 speed ครับสำหรับคันนี้ ระบบขับเคลื่อน2เพลาหลัง ก็แบบ8x4นะครับก็ถ้านับคันหน้าแล้ว คือ 8x4 สเปคกระบะครับก็จะเป็นรถบรรทุกก็จะเป็นคอกอลูมิเนียมเต็มใบ เป็นสเปคพิเศษที่ทำมาเพื่อบรรทุกช้างโดยเฉพาะ ซึ่งสเปคเขาเนี่ยก็จะแบบไม่เหมือนใครนะครับก็จะเหมือนแบบ ทรงกระบะรถล่องนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือความแข็งแรง พื้นเหล็กอันนี้หนาเป็นพิเศษแล้วก็กระดูกก็หนาเป็นพิเศษ นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้านท้ายมาก็คือเป็นบันไดท้ายนะครับเป็นบันไดท้ายที่ การทำงานก็คล้ายๆแบบบันไดบรรทุกแมคโครนะครับแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแบบเป็นฝาเรียบๆเลย อันนี้ใช้ ติดตั้งเพื่อ ให้ช้างนะครับก้าวขึ้นก้าวลง ก็อันนี้สามารถกาง แผ่ลงได้เลยครับเรียบเลยเรียบเป็นพื้นเดียวกันเลยนะแล้วก็สามารถปิดเงี้ยเลย นี่ครับ อู่ช่างดอนบ้านโป่งนะครับก็เป็น อู่ที่จัดการ เรื่องกระบะทั้งหมด เรื่องกระบะสีตกแต่งนะครับก็นี่เลยครับ 0813985125 น่าจะเป็นอู่แรกนะที่ว่า ทำ นิสสันคิวออน แบบนี้เนี่ยตัวใหม่แล้วก็แต่งเต็มอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ทำรถบรรทุกช้างเงี้ย ได้คันแรกนะครับ เรามาฟังสเปคกระบะกัน คันนี้ก็กระบะยาว7.80 เมตร นะครับสูง2.50 เมตร เนี่ยจากบนลงล่างแล้วก็กว้าง2.50 เมตรเท่ากัน อันนี้แผงข้างสามารถเปิดข้างได้ สามารถเปิดเข้าไปดูข้างในได้เลยครับ นี่ฮะ ข้างในก็จะพิเศษอย่างนี้ อันนี้คือจะเป็นที่พักของผู้ดูแลช้างด้านหลังนี่นะครับ ที่มาดูกัน นี่ฮะ นี่สังเกตจะมีอันนี้คือคล้ายๆแบบที่กั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นห่วงสำหรับยึดช้างนะครับ รู้สึกว่าจะยึดที่คอแล้วก็ตรงบริเวณเท้า เห็นไหม จะมีทั้งสองจุดนะ จะมีสองจุดก็คือข้างหน้าข้างหลังกับข้างหน้า ตรงบริเวณที่พักของผู้ดูแลช้างเนี่ย ก็จะเป็นพื้นเลสนะครับ เป็นพื้นสแตนเลส นี่ ก็สามารถพับได้นะ เป็นเลสหมดเลย แข็งแรงครับทนทาน อันนี้ก็ แผ่นเลสลั่นหน่อยครับ แต่ว่ามันมีไอตัวโครงเนี่ยรองรับไปแล้ว เห็นไหม ประตูนี่ก็ฝั่งละ2บานนะ อันนี้ก็จะเป็นเสาเหล็ก แต่ว่าหุ้มเลส อันนี้ก็จะเป็นห่วง ไอตัวพื้นเนี่ยต้องบอกว่าสเปคหนามาก ถ้าเปรียบรถดินเนี่ย ก็จะแบบว่า เป็นสเปครถแบกเลย นะ หนาทั้งพื้นนะครับ แล้วก็หนาทั้งโครงเลย โครงเขานี่หนามากที่ไอ้พื้นเนี่ยโอ้โหแบบเขาบอกว่าหนาพิเศษเลยคันนี้ ปกติไม่เคยทำหนาอย่างนี้เลยนะ ก็อย่างว่าครับช้างเนี่ย ช้างหนึ่งเชือกเนี่ยหนักหลายตันนะ แล้วคือเท้าเขาเนี่ยมีทั้งหมด4เท้า ก็เฉลี่ยเท้าละตันกว่า ที่ว่า จะต้องกดลงพื้น แล้ว พื้นที่เท้าช้างนะครับ กว้างไม่เท่าไหร่ แต่ว่ากด1ตันอ่ะ ผมว่ามัน ถ้าเกิดว่าพื้นไม่หนาจริงอ่ะ น่าจะแบบมียุบโผล่เลยนะ เนี่ย อะไรอีก หัวกระซีพูดไปแล้วนะครับ กระบะอ่ะ ช่วงล่างกันบ้าง อันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรก อันนี้คันหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ก็อันนี้จะเป็นยาง 11R นะ นี่ฮะ อันนี้คานเสริม คานเสริมนี่เป็นดรัมเบรก 10 น็อตนะครับ แต่ว่า เป็นของ UD เหมือนกัน ตรงรุ่นนะครับ เป็นงานตรงรุ่น ถังน้ำมันอลูมิเนียมครับ เป็นถังเดิมมาติดรถมานะครับ จากนอก แล้วก็ปัดเงา อันนี้คือแพหลังครับ อันนี้แพหลังนี่ก็เป็นแพถุงลม ตีตาวอนโว่เนาะ เพราะว่า UD กับ วอนโว่เนี่ยโฉมนี้ทีแรกเนี่ย คือเขามาอยู่กับวอนโว่ไงวอนโว่เขาแบบซื้อกิจการไปนะครับ ซึ่งอะไหล่หลายตัวนะ หรือว่าระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์เนี่ย ก็ บาง ส่วนใหญ่เนี่ยช่างวอนโว่ก็สามารถทำได้นะ อย่างเรื่องเกียร์เนี่ยก็คล้ายๆกับวอนโว่ ข้างหลังนี่ก็เป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกเนี่ยก็แบบรถกระบะเลยดิสเบรกอะ ขับเคลื่อนสองเพลาครับหน้าหลัง มี ABS มี traction พร้อมเลย ออปชั่นมาเต็ม ในส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ปั๊มไฟฟ้าไฮดรอลิกสำหรับยกบันไดนะครับ นี่ฮะรีโมทเขา ยกขึ้นยกลงก็รีโมทนี้เลย นะ เนี่ยกล่อง control เขา อันนี้ก็คือกระบอกไฮดรอลิก สำหรับยกบันไดนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ท้ายเลสนะท้ายเลส ท้ายก็เลี่ยมเลสเต็มเลย ไฟท้ายรูปสายฟ้าครับแล้วก็ทับทิมดวงใหญ่ คือชอบมากข้างหลังเนี่ยผมว่ามันแบบออกสไตล์แบบญี่ปุ่นเนี่ยมันสวยนะเรียบๆแต่สวยงามมาก เนี่ยดูกระบะ ตรงบริเวณเสาหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเต็มเลยนะเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยเนี่ย เหล็กแล้วก็เลี่ยมเลสสแตนเลสข้างหลังเงาเลยไหม หุ้มเลสนะครับเสียงลั่นเนี่ยคือเสียงกรอนประตูเพราะว่ายังไม่แน่นไงเพราะว่ายังประกอบไม่แน่นดีเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บงานพรุ่งเช้าอีก เห็นไหม ข้างหลังเงามากนะ แล้วก็ เนี่ยครับพวก ชายน้ำนะ ชายน้ำเลี่ยมเลสเต็มเลย เนี่ยครับ เลสตอกลายนะ เนี่ยขอบเขิบ เต็มๆครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า ตรงบริเวณงานเลี่ยมข้างเสาเนี่ยมันก็ จะเป็นรูปช้าง ซึ่งคันนี้คันแรกนะครับที่เขาเปิดบล็อกรูปช้างเพื่อคันนี้โดยเฉพาะเลยมีคันนี้แค่คันเดียวเลยครับลายนี้ เนี่ยฮะอย่างเนี้ยฮะเป็นรูปช้างเลยเนี่ยนี่คือทำพิเศษเลย สุดจัดเลยคันนี้นะ เนี่ยอย่างชายซุ้มล้อเนี่ย เห็นไหมรูปช้างอ่ะ อันนี้คือมันเยอะ พูดไม่ถูกจริง ไม่รู้จะเรียกกันไหนก่อนเลยอ่ะคือมันสุดทุกอันเลยจริงๆ โหแอร์เย็นมากเลย อ่ะมาด้านขวานะครับอ่ะอันนี้ลืมบอกไป อันนี้จะเป็นครอบดุมช่างเดฝาครอบซิ่งนะครับ ช่างเดฝาครอบซิ่งดุม10น็อตนะ กระทะล้อชุบโครเมียมครับ ยางเบอร์ 11R 22.5 กาดมอเตอร์ไซค์แบบญี่ปุ่นครับแบบเหลี่ยม ถังลมเดิมปัดเงาเป็นถังมีเนียมมา ท่อไอเสียครับ อยากฟังเสียงไหมเน้นๆเลยเสียงใสๆเลยครับตัวนี้ เสียงใสมากครับ เสียงก็ใสมากเลย อันนี้ก็เหมือนวอลโว่นะคล้ายๆวอลโว่เลยอะ เพราะว่าตัวนี้นี่เห็นเขาว่ามันเป็นแบบวอลโว่แบบไส้ในมาเลยนะ อันเนี้ยจะไปครอบดุมล้อหน้านะครับคานหน้าเนี่ยสองคานหน้าเนี่ยเห็นไหม เป็นครอบดุมเต็มดุมเลยครับครอบมาเต็มเลยแล้วก็เป็นเลสรูปดาว หน้าหลังนะครับ แล้วก็กระทะล้อเนี่ยก็เป็นกระทะล้อชุบโครเมียม เงางามสวยงามสุดๆไปเลย อ๋อลืมบอกไปท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียนี้ก็จะเป็นท่อสแตนเลสตั้งแต่คอท่อมาเลยนะ ประมาณ3 นิ้วครึ่งถึง4 นิ้วประมาณเนี้ยครับ เป็นท่อใหญ่มาเลยนะ แล้วก็อันนี้ท่อพักชักติเคเดอร์เนาะ เนี่ย เงาสุดๆไปเลย บันไดข้างของเก่งครับ แบบเรียบเลยนะ มาดูงานกันชนด้านหน้ากันบ้างทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชนแบบงานสร้างเลยครับ ใช้พื้นฐานเดิมในการทำ ยิงหมุดนะครับ เรียบด้านข้างนี่นะแล้วก็เป็นสแตนเลส ไฟหน้าเดิมตัดหมอกด้วย นี่แล้วก็ยื่นมาด้านหน้านะครับ ยิงหมุด สีนี้ สีเนี่ยก็จะเป็นสี เขียวมุกทองนะครับแล้วก็จะมีแรบนี้ด้วยแบบธงชาติเนี่ย ชีวรแล้วก็UD เนี่ยครับ สุดๆไปเลยแค่นี้แหละ แต่ว่ามันแบบมันเรียบ เงางามสวยสุดไปเลย Elephant Thailand สติ๊กเกอร์ข้างกระจก ขากระจกครับ ขากระจกนี่ก็ จะเป็นสแตนเลสเนาะแล้วก็ครอบกระจกโครเมียม ทางซ้ายขวาเลย เรามาดูภายในเก๋งกัน นี่ฮะ อันนี้ก็คือบริเวณในห้องคนขับ เดี๋ยวเราจะหาทางเปิดไฟก่อน ซึ่งต้องบอกว่า ในบริเวณ ในโฮเก่งเนี่ย คือกว้างมากนะ อันนี้ก็คือพื้นที่คนขับนะครับ เดี๋ยวแป๊บให้กล้องโฟกัสก่อน เบอร์ ได้ยัง ไม่ได้ อ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมสังเกตว่ามันจะเป็นวอลโว่เลยอันนี้ ออโต้นะครับ นี่หน้าปัดเขา นะ สูงสุด140เลย แอร์ออโต้ครับ โอ้โห option เนี่ยครับ คันนี้ก็มีระบบtraction control นะ แล้วก็จะมี อันนี้คือการออกนอกเลน ABS มันต้องพูดถึงมีแน่นอนครับ แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control แล้วก็มีระบบรักษาระยะห่างข้างหน้า ประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วก็เหมือนจะมีระบบลงเขาขึ้นเขาด้วย แล้วก็อันนี้สวิตช์ diff lock เนาะ เปิดปิด เพลาสองเพลาเพลาเดียว แล้วก็อันนี้ตั้งรอบเครื่องยนต์ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้ไฟฟ้ามาเต็มมาก ผมว่าเป็นรถที่น่าเล่นจริงนะ อะไรเนี่ย 12 โวลต์ 10 แอมป์อ๋อ ช่องจุดบุหรี่ นี่ เครื่องเสียง อันนี้ก็จะมี อะไรเนี่ย เป็นเบรกเสริมนะครับ ไม่มั่นใจว่าอันนี้เป็น retarder แบบไฟฟ้าหรือว่าแบบใช้เครื่องยนต์ มีทั้งหมด 4 ระดับ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาเลย สุดๆนะ คันแรกจริงๆครับคันแรกจริงที่ว่าเป็น UD โฉมใหม่ แล้วก็เป็นโฉม Quester ด้วย ไม่เคยเห็นคันไหนที่ว่าแต่งเต็มอย่างนี้เลยนะแล้วก็ ทั้งรุ่น นี้นะครับทั้งโฉมนี้แล้วก็รถช้างด้วย คันแรกจริงๆครับเปิดวงการใหม่จริงๆ ก็วันนี้แสงสีอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่างไฟมาต่อไม่ทันไง ก็เลยเอาตามนี้ก่อนนะ เป็นไงบ้างครับทุกคน สวยไหมครับ สุดๆเลยไหม ผมว่าคันนี้เนี่ยผมให้เลย เต็ม10นะ นี่ครับ 081 398 5125 แฟนเพจ อู่ช่างดอนบ้านโป่งครับตามนี้เลย นี่แหละ อู่ที่สร้างสรรค์ผลงานคันนี้มา โอ้โห คันแรกจริง FC โบบานนี่ลืมพาดู คันนี้ FC รอติดตามชมมานานแล้วว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะ เสร็จแล้วครับ พร้อมให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว นี่แหละสุดๆไปเลย โอ้ ปลื้มใจแทนครับปลื้มใจแทนเจ้าของจริงที่ได้รถสวยขนาดนี้ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ